แต่เราก็ไม่ทันสังเกตนี่ เอฟ สิบสาม ครับ อันนี้แหละ ไปกันครับ ตอนนี้ทุ่มหนึ่ง บัตรเหมามันจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ใบเดิมมันลงวันที่ไว้เวลาหกโมงนะครับ เราต้องใช้ใบที่สองแล้ว เรามาใช้ใบใหม่กันเถอะ อันนี้คือใบใหม่นะครับ ข้างหลังมันจะยังไม่มีปริ้นท์นะฮะ โอเค เอ๊ะ แล้วทำไมมีขึ้น อ๋อ มันให้เราข้ามถนน ใช่เหรอ อ่า เข้าสถานี โอเคครับ เราก็มาดูป้าย ฟุตุโคชินนะครับ มารุโนจิให้ตรงไป เราก็ตรงไปนะครับ เพราะว่าข้างหลังเรานั่นอาจจะเป็นเป็นคนละสถานีนะ ต้องดูดีๆนะฮะ ฟุตุโคชินไลน์สองร้อยสิบเมตร ขึ้นด้วย คนญี่ปุ่นเพียบเลยนะครับ เดินกันต่อนะครับ ฟุตุโคชิน หนึ่งร้อยสี่สิบเมตร เราต่อแถวบันไดเลื่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็สั้นๆนะฮะ มีสัมภาระด้วยมันก็เลยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ วันนี้นี่ เราออกกันมาสายนะครับ แต่เราก็ลุยกัน ยาวเหมือนกัน เพราะอย่างนี้หรือเปล่าแบบว่าผมชอบลุยดึกๆแล้วทำให้ตื่นไม่ไหว <laughs> พุตุโคชินนะครับตรงไปข้างหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร F นี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่เรามาเหมือนกัน นะฮะ พุตุโคชิน อ่านี่ นะครับ เราจะนั่งสถานีเดียวเองนะครับอันนี้ยังไม่มีปริ้นนะครับพอใส่เข้าไปปุ๊บปริ้นออกมานี่ครับลงทะเบียนใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบนะครับ ทุ่มครึ่งสามสิบสี่ก็คือเวลาตอนนี้นั่นเองโอ้โห แคบมาก ตรงนี้ต้องเดินนะฮะ สามกับสี่ ถอยนะครับอาจารย์ต้องถอย เอฟ สิบสาม ไปหนึ่งแล้วเราจะขึ้นที่แพลตฟอร์มสี่นะครับ เพราะเราจะไป เอฟ สิบสอง นะครับ เอฟ สิบสอง คือ ฮิกาชิชินจูกุใช่แล้วเราจะไปฮิกาชิชินจูกุนะครับโอเคเดี๋ยวรอขึ้นรถไฟ อ้าวนั่นไง นะครับมาแล้วทันไหมไม่น่าจะทัน
四番線の石神井港行き発車いたします。
<laughs>